ครับผมก็สำหรับกิจกรรมของค่ายเรานะครับมีกิจกรรมหลากหลายเยอะมากมายเลยเนาะแล้วก็กิจกรรมที่น้องๆชอบมากเลยก็คือผมได้เล่นเป็นศพอะไรเงี้ยครับน้องๆแบบว่าดูมีความสุขมี happy มากกับการได้รับบทบาทสมมติเป็นผู้เสียชีวิตของผมนะครับผม
วันนี้ก็มาเป็นเคสให้น้องๆได้ศึกษาเรื่องต่างๆนะคะ ก็จากที่มาในวันนี้ก็เห็นว่าน้องๆเนี่ยมีความตั้งใจมากๆเลยค่ะ ที่จะไปทำกิจกรรมของค่ายต่างๆ อยากจะเชิญชวนน้องๆที่สนใจนะคะ ให้ลองมาค่าย Lighthouse ของเราดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไงค่ะ
ขอเชิญชวนน้องๆนะคะ น้องๆที่กำลังดูคลิปนี้อยู่เนาะก็ให้มาเข้าร่วมค่ายของเราเยอะๆมาเป็นส่วนหนึ่งของค่ายกันนะคะพวกพี่รอเจอน้องๆอยู่นะ
ใช่ไว้เจอกันนะครับ